ครอบครัวปิยนันทวารินท์ร่วมกับผู้บริหารบริษัท บัซ โซลูชั่น โกลบอล จำกัด ทำบุญวันคล้ายวันเกิดของนางสาวกัญญ์นลิน ปิยนันทวารินท์ ณ ภายในพระอุโบสถ วัดโมลีโลกายาราม ราชวรวิหาร แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ครอบครัวปิยนันทวารินท์ โดยนายไตรภพ นางศิริภัสสร ปิยนันทวารินท์ สองผู้บริหารบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับผู้บริหารบริษัท บัซ โซลูชั่น โกลบอล จำกัด โดยนายชเวง คุณชยางกูล และนางสาวกัญญ์นลิน ปิยนันทวารินท์ ร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิด ณ ภายในพระอุโบสถวัดโมลีโลกายาราม ราชวรวิหาร แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นายไตรภพ ปิยนันทวารินท์ เป็นประธานในการจุดเทียน ธูปบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ ในงานทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ของนางสาวกัญญ์นลิน ปิยนันทวารินท์ ในการนี้ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยทานแล้วยังได้มอบเงินทำบุญจำนวน หนึ่งหมื่น บาทถ้วน เพื่อให้การสนับสนุนการเล่าเรียนธรรมบาลีกับสำนักเรียนแห่งนี้ด้วย พร้อมรับน้ำประพรมน้ำพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นนำภัตตาหารข้าวหมูแดงน้ำแข็งใส ใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารกว่า สี่ร้อยยี่สิบ รูป โดยมีนางสาวภารดีปิยนันทวาริน นายพงศิริปิยนันทวาริน นางสาวสุพรรณามีนินนายไพบูลย์บริสุทธิ์นางสาวพิมพ์สิริบริสุทธิ์เพื่อนๆ
มีอยู่ภายในปัจจัย จะได้รอดจากบารม
และบีริษัทคู่ค้าร่วมงานอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วย
มาตั้งแต่อดีตชาติ เคยบำเพ็ญทานมาเกิดมาในชาตินี้จะภาวนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาในชาตินี้เราลองพินิจพิจารณาการดำเนินชีวิตของเราดูซิ การวิญญาณของเราเพื่อไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน ไม่มีใครที่ข้ามไปฝั่งพระนครแล้วแบบว่าเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน